ทางด้านตำรวจโคราชได้ดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนต้านยาเสพติดค่ะ ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองปลิงหมู่ที่ 4 ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานำโดยนายสุพจน์แสนมีในอำเภอเมือง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกชนัทกวีขาวฉลาด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรโพกลางนำโดยพันตำรวจเอกวีนวัฒน์ศรีแย้มผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพกลางพลตำรวจตรีภูวดิตชนะคชพัฒน์วิทยากรต้นแบบชุมชนยั่งยืนและคณะวิทยากรต้นแบบชุมชนยั่งยืนได้ออกไปตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำตามโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดจัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและรับรู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดเพื่อให้เกิดการป้องกันแก้ไขและการบำบัดยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของกฎหมายยาเสพติดที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโดยวิธีการทางสาธารณสุขแทนการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญา โดยจะยึดหลักผู้ป่วยที่ควรได้รับการช่วยเหลือให้เข้ารับการบำบัดรักษาตลอดจนมีการติดตามช่วยเหลือให้กลับมาดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข อีกทั้งเพื่อเป็นการเสริมสร้างให้กับคนในชุมชนหมู่บ้านเกิดความเข้มแข็งเข้าใจรับรู้ถึงปัญหาและพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดซึ่งส่งผลกระทบต่อตนเองและสังคมโดยรวมค่ะ